สวัสดีค่ะ คู่ที่สองของช่อง ยี่สิบสี่ นะคะวันนี้พี่เสือดาวอยู่กับ
ทันเทพ ส.จิตรประเสริฐหรือว่าบังมัดคลองตันครับ
ทันเทพขอสอติดประเสริฐนะคะ ขอท้ากล้านรงค์พันธ์พินิจเคยเจอกันมาบ้างไหมคะ
ยังครับ
ยังนะคะ จอมฝีมือสองแข้งสองกาดไฟนี้จะกาดซ้ายหรือกาดขวาดี
ก็ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูรอ กาดสองกาดเลยไหม
ก็น่าจะครับ
ค่ะ ล่าสุดเพิ่งชนะสิงห์ดำมาความมั่นใจกลับมาหรือยังคะ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วนะคะไฟนี้เจอกล้านรงค์มีอะไรต้องกังวลหนักใจไหมคะ
ก็มีบางแข้งให้ได้ครับ เขาก็มีเตะแล้วก็มีจับในครับ ก็ต้อง
ค่ะ
ขวางหน้าให้ได้ครับ
ขวางหน้าให้ได้นะคะ มวยเข่าอย่างกล้านรงค์เทียบกับมวยเข่าอย่างสิงห์ดำใครชกยากกว่ากันคะ
ก็จะน่าจะกล้าณรงค์ครับ
กล้านรงค์นะคะ อาวุธไหนที่มั่นใจว่าจะเก็บชัยต่อเนื่องได้ในไฟนี้คะ
ก็มีเตะครับกับหมัดครับ
เตะกับหมัดให้เลือกเราให้เลือกระหว่างมวยเข่ากับมวยหมัดเราชอบชกกับมวยแบบไหน
ไม่เข้าก็ได้ครับ
มวยเข่านะคะ ไฟนี้จะซ้อมที่ไหนคะ
ซ้อมที่อุบลเหมือนเดิมครับ
อุบลเหมือนเดิมท่าน้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับพอดีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่คะ
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กว่าครับห้าสิบสี่ครึ่ง
ห้าสิบ ห้าสิบสี่ครึ่งนะคะบอก เอฟ ซี หน่อยค่ะไฟนี้จะมียุบให้เห็นไหมคะ
ไม่ยุบแน่นอนครับ
ไฟนี้ไม่ยุบแน่นอนเลยนะคะนี่คือทันเทพสจิตประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ